พวกเราตัดสินใจบุกพิสูจน์ตำนานเฮี้ยนของบ้านคุณยายทวด คฤหาสน์เก่าแก่อายุนับร้อยปีที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ไม่มีใครกล้าเฉียดกรายนับตั้งแต่เจ้าของบ้านหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย เสียงเล่าลือถึงผีเด็กที่วนเวียนอยู่ในบ้านทำให้บรรยากาศรอบๆ ปกคลุมไปด้วยความเงียบงันและความหวาดระแวง เมื่อก้าวเท้าเข้าไปในตัวบ้าน กลิ่นอับชื้นและฝุ่นคละคลุ้งจนแสบจมูก ความมืดมิดกัดกินทุกพื้นที่ แสงไฟฉายส่องไปกระทบเงาตะคุ่มของเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาวจนดูคล้ายผี เราพยายามทำใจกล้า ปักหลักกันอยู่กลางห้องโถงใหญ่ ไม่นานนัก ความเงียบก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงไม้ลั่นเอียดอาดจากชั้นบน ตามมาด้วยเสียงเหมือนมีอะไรกลิ้งตกลงบันไดทีละขั้นขั้น เราต่างเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นค่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนหยุดอยู่แค่เพียงหน้าประตูห้องโถง เราพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นลม แต่แล้วประตูบานใหญ่ก็ค่อยๆ แง้มออกช้าๆ เผยให้เห็นเพียงความมืดสนิทที่อยู่ข้างใน ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กเล็ก ๆ ก็ดังขึ้นจากมุมมืดของห้อง เสียงนั้นใสแจ๋วแต่กลับเย็นเยือกถึงกระดูก สลับกับเสียงเพลงกล่อมเด็กแผ่วเบาที่ดังมาจากไหนก็ไม่รู้ เราพยายามตั้งสติ แสงไฟฉายส่องไปตามเสียง แต่กลับไม่พบอะไร มีเพียงตุ๊กตาผ้าเก่าๆตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางห้อง มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกแน่ๆ และในจังหวะที่เรากำลังมองดูมันนั่นเอง ตุ๊กตาตัวนั้นก็ค่อยๆ หันหน้ามาช้าๆ ดวงตากลมโตของมันจ้องมองมาที่เราทุกคน ก่อนที่เสียงกระซิบอันแผ่วเบาจะดังขึ้นข้างหูว่า แม่จ๋า หนูรอแม่ตรงนี้มานานแล้ว พวกเราไม่รอช้า พุ่งพรวดออกไปจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งแบบไม่เหลียวหลัง ไม่สนใจข้าวของที่ทิ้งไว้ และแม้จะผ่านไปนานหลายปี เสียงหัวเราะคิกคักกับเสียงเพลงกล่อมเด็กที่ดังแผ่วๆ ก็ยังคงติดอยู่ในความทรงจำ และเชื่อไหมว่าทุกครั้งที่ขับรถผ่านบ้านหลังนั้นในยามค่ำคืน เรายังคงเห็นเงาของตุ๊กตาตัวนั้นนั่งอยู่ริมหน้าต่าง ราวกับยังคงรอคอยใครบางคนอยู่เสมอ